ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี ตัวนี้เป็นบอร์ดแอร์นะครับ เป็นบอร์ดแอร์ของ Hitachi นะครับ 18,000 BTU นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ผม ไปแกะมานะครับ อาการของมันตอนแรกนะครับ มันก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด ก็ได้ทำการ แกะออกมาแล้วก็ ตรวจเช็คดูนะครับ ก็คือ มันโดนจิ้งจกเข้าแผงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็โดนจิ้งจกเข้านะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ มันเข้าไปโดน IC switching นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปโดนตรงนี้นะครับ IC switching นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับ มันไปโดนใส่ พัดลมนะครับ ก็คือซ็อกเก็ตของ แฟนคอยล์นะครับ มอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับ IC switching ของมันก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันเป็นเบอร์ FTRV นะครับ 852 นะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการแกะออกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือสำหรับตัวนี้ก็คือไฟมานะครับ ไฟจ่ายปกติก็คือ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ไม่ขาด แต่ว่า เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ไฟ 300 มานะครับ สำหรับ ของบอร์ดนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ก็กระชากตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ก็เลยพุ่งเป้ามาที่ตัว IC นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับผมจะถอดออกมาก่อน เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะตัว IC switching มันออกมาก่อนนะครับ ก็เบอร์นี้นะครับ STRV นะครับ 852 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือส่วนมากที่ผมเจอนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นของ Hitachi นะครับ ถ้าเกิดว่าจิ้งจกเข้าไปโดนพวก IC อะไรพวกนี้มันนะครับ ก็คือ IC มันจะ เสียเลยนะครับสำหรับพวกนี้นะ บางทีเจอฟิวส์ไม่ขาดนะครับ แต่ว่า switching ไม่ทำงานนะครับ ภาคไฟต่ำๆมันไม่ออกนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ชุดนี้ที่มันเสียนะครับ ก็คือ ชุด จ่ายไฟไปให้ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์แฟนคอยล์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ได้ถอดออกมาด้วยนะครับ ก็คือ ตัวนี้มันเสียด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีที่บ้านลูกค้านะครับ เขามี2เครื่องนะครับ ก็เลยถอด spare ไว้1เครื่อง ตอนแรกไปนะครับ เปลี่ยนบอร์ดนะครับ เปลี่ยนเฉพาะบอร์ด เครื่อง คอมทำงานนะครับ เครื่องเปิดติดปกติ แต่ว่าตัวมอเตอร์แฟนคอยล์ไม่ทำงานนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนมอเตอร์อีกนะครับ สำหรับ ที่ผม ได้ไปเช็คมานะครับ ก็เลย สรุปว่าตัวนี้นะครับที่มันมีปัญหาก็คือ มอเตอร์กับบอร์ดนะครับเดี๋ยวผมจะ เช็คให้ดูนะครับว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่มันเสียอีกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็คือ1 IC ตัวนี้นะครับ2ก็คือ IC Regulate นะครับ ก็คือ7815นะครับ มัน เสียยังไงเดี๋ยวผม เอาให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้มัน ตัวจิ้งจกมันไปพาด จากไฟ300นะครับ มาโดนทางด้านไฟต่ำทางด้านไฟ15โวลต์พวกนี้นะครับ ก็คือ ทำให้ ตัว IC นะครับ Regulate นะครับ7815นะมันช็อตนะครับ ตัวนี้นะมันช็อตมันก็เลยทำให้ตัวมอเตอร์นี้มันช็อตด้วยนะครับ มันช็อตทางภาคไฟต่ำมันนะครับทางภาคชุด control ของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะวัดเทียบกับตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอด ตัว IC Regulate ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ จะวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือ มันช็อตถึงกันหมดแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้ามันช็อตแบบนี้ก็ จะทำให้ ตัว มอเตอร์นะครับ มันก็อาจจะไปด้วยนะครับอาจจะเสียด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวผม จะทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะล้างปริ้นด้วยทินเนอร์ก่อนนะครับ ก็นี่นะครับก็คือ ตัวใหม่นะครับ STRV นะครับ 852 กับ ตัวนี้ 7815 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า 7815 ตัว Regulate ถ้าเกิดว่าถ้ามันปกติมันจะขึ้นแบบไหนนะครับ มันจะไม่ขึ้นในลักษณะช็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวที่ปกตินะครับ แต่สำหรับตัวที่เสียนะครับ สลับสายนะครับ มันก็ขึ้นหมดเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะวัดคู่ไหนนะครับ ขาไหนนะครับ มันก็ช็อตถึงกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ นะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนตัวใหม่กลับเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัวที่มันดีกับมันเสียนะครับ เผื่อท่านใดที่เจอก็จะได้วัดถูกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือผมจะวัดให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ คู่ดำกับคู่ขาวนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ดีนะครับ นะ สลับ มันจะขึ้นแค่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าตัวที่มันเสียนะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ นี่นะครับ สลับสายแล้วนะครับ ก็คือมันช็อตนะครับ มันช็อตข้ามมาถึงกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่หมุนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ เดี๋ยวหลังจากที่ใส่อุปกรณ์พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาไปใส่ในตัวแฟนคอยล์มันนะครับ แล้วก็จะลอง test ดู แล้วก็จะมาดูว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เอามาประกอบนะครับ เดี๋ยวก็จะลอง test ดูนะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ บานสวิงทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือทำงานแล้วนะครับ มอเตอร์ก็หมุนแล้วนะครับ ก็คือสรุปก็คือตัวนี้เสียอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ IC switching กับ IC regulate นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สรุปว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ